ดังร้านข้าวซอยเสมอหู
เสมอใจฮะ
หนึ่ง
โอ้
ขอบคุณครับ
เสมอใจร้านดังร้านหนึ่งแล้วมีอีกร้านหนึ่ง
โอ้
ข้าวซอยเสมอหู
เซียนพระเขาแอบส่องพระเลยโอนละ
โอนแล้วด้วยไม่ให้รู้ด้วย
โอนไว
โอนไวจ่ายเร็วเนี่ยเซียนพระเขาจะมาดูแผงพระกันครับ แต่เซียนหวยเขาจะดูนู่นครับ
นิดๆหน่อยๆ
นี่แม่ค้านับอยู่26มีดัมบาเบลบ้านๆด้วย สวัสดีครับตอนนี้ประมาณ เกือบ1 ทุ่มนะฮะเรามาถึงเชียงใหม่ครับทริปนี้จะอยู่เชียงใหม่2 วัน 2 คืนเลยครับผมนะฮะเพราะว่าเล่นเชียงใหม่2 วัน ตอนนี้เตรียมตัวครับรอรถมารับครับเพื่อเข้าที่พักนะฮะแล้วก็คืนนี้ เราก็ไปเล่นกันต่อไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ลำปางน่าจะหนาวกว่า วันนี้ก็เจอชาวเชียงใหม่2 วันติดเลยพรุ่งนี้มีจาซิลิฟูสด้วยแล้วอีกวันก็ไปประจวบ ต่อ
แล้วก็งานบวชงานแต่งเราก็รับหมด
ไปเดินทาง ไปหมดทุกที่นะฮะ
ครับ
ลูกกำนันขี่จักรยานได้อะไรก็ไปหมดนะฮะ สนุกสนานรับประกัน นะฮะมาเชียงใหม่ต้องไปทานอะไรดีฮะ
ครับ มีข้าวซอยโอตาคุของเรา
ก็มีข้าวซอยนิมมาน
น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
ไส้อั่ว
นะฮะ แกงฮังเล
ครับแกงโฮะ
ใช่เหรอ
ใช่แกงโฮะภาคเหนือ
ขนมจีนอะไรนะรถจะเฉียวแล้ว
น้ำเงี้ยว
น้ำอะไรนะ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวนะ
น้ำเงี้ยวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคฮะรถมาแล้วครับผม
มาแล้วฮะ เชิญฮะ
เชิญครับเดี๋ยวเข้าที่พักกันครับ วันนี้มีวันเกิดใครบ้างไหมเอ่ย หรือใครเกิดเดือนนี้ไหมฮะ วันนี้เป็นวันเกิดทีมงานของเราหนึ่งคนนะฮะ เสกไว้อยู่กับเราวันนี้มาเลยนะครับผม Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดน้องปอยของพวกเรานะฮะ Happy สุขสันต์วันเกิดใครเกิดวันนี้ด้วยนะครับ ครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ฟังตั้งแต่ไม่มีลูกก็เอาลูกมาฟังด้วย น่ารักอ่ะ ได้พอแล้วได้
ขอบคุณครับ
ตะวันแดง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 ไม่ตะวันแดงตะวันแดง
ครับ
ได้ครับผมสักครู่ครับ ขอบคุณครั
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสุดยอดพี่เลยครับผมกะจะขอมหน้ากากแล้วพี่เนี่ย
บ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
ด้วยจรรยาบรรณแล้วไม่อาจเปิดเผยได้
เจอไปแล้วไม่เอาเผยได้
ได้เลย
ครับ อรุณสวัสดิ์ครับจะย้ายโรงแรมกันนะฮะแต่ก่อนจะย้ายเรามีคาเฟ่ลิฟวิ่งอยู่ข้างๆโรงแรมฮะ พี่บิ๊กกินข้าวซอยไปเรียบร้อยแล้วครับตอนเช้า
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวซอยฟ้าคร่าม
ฮะนี่ก็ <laughs> ซ้ำซ้อน กินแล้วกินอีกได้
สบายมาก ได้ทุกวัน
ครับ พี่โจอี้สั่งกาแฟอยู่ครับนี่มากินกันร้านนี้ครับลิฟวิ่ง สวัสดีครับ มาจอดรถตู้ครับ
มารับครับมารับ
แล้วก็จะ
มารับ
<laughs> แล้วเจอดิ
เจอหน้าคุ้นๆนะ
คนหน้าคุ้นๆครับ ที่ปกติเรา มาเหนือเราเจอกันประจำครับ
ใช่นานๆเจอกันที
<laughs>
แล้วมาเจอกันที่วัดด้วยนะ
เจอก็เคยมาร้านนี้กันด้วยนี่ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหมคือเขาเคยพามาร้านนี้ด้วยนะฮะ
ใช่
กลับมาเจอกันอีกแล้ว
ใช่
โลกกลมปะลงไปกินเลยไหม <laughs> มาจอดข้างกันเป๊ะเลยนะ
ไม่ได้ยินแล้วใคร
<laughs> อันนี้คือชื่อข้าวซอยอะไรนะ
ฟัง
ต้องถามมีท็อป
ว่าวันนี้เราจะไปหา
ร้านข้าวซอยเสมอหู
เสมอใจฮะ
ขอบคุณ
อีกร้านหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เสมอใจร้านดังร้านหนึ่งแล้วมีอีกร้านหนึ่ง
โอ้
ข้าวซอยเสมอหู
ครับ
ชาวเชียงใหม่ช่วยบอกหน่อยครับว่ามีจริงหรือเปล่าครับ
เพราะว่าเจอแม่ค้าตัดผม
ครับ
สั้นเสมอหูนั่นนะ
แบบ
ครับ
เซียนพระเขาแอบส่องพระเลย
อ๋อนี่คนนี้เขานั่นเลยเขาพุ่งไปหาเลยนะ
โอนละ
โอนแล้วด้วยไม่ให้รู้ด้วย
โอนไว
โอนไวจ่ายเร็ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มีแผงพระครับ ที่เนี่ยเซียนพระเขาจะมาดูแผงพระกันครับ แต่เซียนหวยเขาจะดูนู่นครับ
อันนู้นก็ดูแผงพระ
ครับผม
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
โอ้โหนี่
เดี๋ยวโหหลักยาวไปแบบนะ
สองตัวก็พอ
สองตัว <laughs> สองตัวก็
สองตัวก็พอนี่แม่ค้าบอกสองตัวพอ
ต้องสามตัว
โอ้นี่เขาเอา3ตัวเลยนะ
712 เลขอะไรนะ 0912
เดี๋ยวดู
612
ว่าวันนี้พี่ต้าเขาจะได้พี่ต้าพี่สองเขาได้เลขที่ต้องการกันไหมนะครับ
21 3
พี่สองซื้อกี่ใบครับตอนนี้
14 15 16 17 8 19 20 21
ไม่บอก นิดนิดหน่อยหน่อย
นี่แม่ค้านับอยู่
22 23 24 25 26 26
26ใบครับแผงเดียว
อันนี้ให้ทั้งวงไปแบ่งกัน
จริงเหรอมีสิงโตนำโชคอันนี้พี่สองแบ่งโชคครับ
ถ้าถูกก็ซื้อคนเดียว
ครับ
แต่ถ้ากินก็จะแบ่ง
ถ้าไม่ถูกก็แบ่งกัน
21 22 23 24 25 26
อ่า
วันนี้มากินกันร้านนี้นะครับข้าวกลางวันของเราครับข้าวซอยเสมอใจฮะเคยมา หลายครั้งละร้านนี้ก็อร่อยครับเป็นร้านดังร้านหนึ่งในเชียงใหม่เลยนะครับ นี่อาหารมากันเร็วมากครับ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ หอมแดงใหญ่ๆเลย พี่ท็อปกินข้าวซอยเนื้อแน่นอน พี่ต้าเป็นอะไรครับข้าวซอยไก่ วันนี้พี่บิ๊กกินข้าวซอย อะไรฮะน้ำเงี้ยวอ๋อนี่ของโปรดเขานะครับ พี่อีกินข้าวซอยไก่ครับ เดี๋ยวผมกับพี่สองยังไม่ได้สั่งครับเดี๋ยวเรามาสั่งกัน
7 ใบเท่าไหร่นะพี่
กระบวนการเสี่ยงโชคยังไม่จบครับ
เดี๋ยว สแกนนี่เหรอ
วันนี้มานั่งกินที่โต๊ะก็เราก็ยังเสี่ยงกันต่อฮะ
อะไรนะ
เป็นการลงทุนนะ คนไทยสามารถลงทุนทางธุรกิจได้ตลอดเวลาครับแม้แต่ในโต๊ะอาหารพี่สองมาแล้วครับแต่ว่า พี่สองจะกินไม่กินเนื้อสัตว์ ก็มีการถ่ายเทเนื้อสัตว์ฮะมาให้ ผู้อยู่ข้างๆ
แต่กินนิดหน่อยนะ
พี่ท็อปรับไป กินประเภทเนื้อสัตว์แปรรูปใช่ไหมฮะ ทอดมันพอกินได้
เขามีส่วนผสมของแป้งเยอะกว่า
ครับผม
เอ้ย
โอ้
เลย
กินกันเสร็จแล้วครับอันนี้ พี่ต้าซื้อผลไม้ก่อนเข้าที่พักฮะวันนี้เราย้ายโรงแรมไปอีกโรงแรมหนึ่งฮะแต่อยู่ในเชียงใหม่เหมือนกัน คืนนี้มีเล่นกับ Silly Fools นะครับเราจอดรถในวัดเนี่ยวัดฟ้าห้าม
บอกตามตรงนะครับ
ครับ
ผมมีปัญหากับระบบไอ้นี่มากเลยอะเวลาไปทั่วประเทศไทยอะ
ระบบอะไรครับผม
ระบบถือเครื่องคิดเลขแล้วกดอะครับ
มันไม่สามารถตรวจสอบเมนูได้ว่าเราสั่งอะไรไปแล้วบ้างใช่ไหม
เออ เราคือมันจะรู้สึกคาใจไปหมดเลยนะครับ
ว่ามันถูกต้องไม่ถูกต้อง
มันเหมือนเราไม่มีสิทธิ์อะไรก็คือแบบ แล้วแต่ท่าน
ยังไงก็ต้องจ่าย
อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะ
แก้ยังไง
มีวิธีแก้ยังไงนะครับอันนี้แค่ จะรู้สึกคาใจทุกครั้ง
ครับ
ที่จะเจอระบบนี้
คือระบบคิดเงินนะระบบคิดเงินหลังจากกินอาหารเสร็จ
ต้องใช้คุณธรรมสูง
ครับ
ต้องเชื่อถือใจกันครับ
ครับ ถึงโรงแรมใหม่ครับ Cozy Inn เชียงใหม่ฮะ อันนี้เขามี โปสเตอร์สำหรับคืนนี้ด้วยนะครับนี่ ที่สอง อยู่ข้างในแล้ว ไร่บำรุงผลฮะ Winter Concert ครับคืนนี้เดี๋ยวเราเจอกันฮะเล่นกัน3 ทุ่มครับผม อะไรฮะ เชียงใหม่ Boxing Stadium ให้พี่ต้าครับ อ่ะพี่สองมอบให้ เผื่อไปดูมวย เราไม่เข้าไปกันเหรอครับ เชิญด้านในฮะ เดี๋ยวรอบแรกนี่เราจะ เดินดูก่อนนะครับว่าระยะทางครับผมจะได้กะถูกว่าเดี๋ยววิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่กันดีครับ เสร็จแล้วครับ ได้ก็ละพี่ท็อปได้6 โล
ประมาณ
6 โล ผม 5 กิโล
วิ่งเร็วไม่ได้ครับคนเยอะเด็กเยอะ
มีดัมบาเบลบ้านๆด้วย เฮ้ยเขามีเหมือนยิมเล็กๆครับ คืออุปกรณ์ทำเองนะแต่ว่า ก็มีคนมาใช้งานกันเยอะเลย
Yeah, you send message to me, and then I add friend you back. My girlfriend, she too much setting, too much
เดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันครับผม แถวที่พักของเราส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติอยู่กันนะครับเราต้องเดินกลับอีกทางหนึ่งฮะ เห็นบอกว่ามันทะลุกันได้ที่ตรงนี้เป็นในเมืองแต่ว่ามันไม่แออัดเท่านิมมานนะมันก็ เหมือนเป็นตึกแถวเป็นบ้านเล็กๆอยู่เยอะ งานครับ วันนี้พี่เขาบอกเป็นบุฟเฟ่ต์
เป็นไงได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปหน้าเวทีกันครับ
เจอกันครับ
พร้อมสนุกหรือยังครับทุกคนนะพร้อมสนุกหรือยังครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ Silly Fools ด้วยครับผม วันนี้เราเล่นด้วยกันนะฮะวันนี้